ดูครับผมจะใช้ item บุ้ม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 เห็นไหมครับนี่กดปุ่มยิง missile นะครับ แหลกเลยโอ้โห missile ไป missile ฟุ่ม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 นี่เป็นไงครับผมไม่ค่อย delay นะผมค่อนข้างมาตรฐานเลยนะครับถือว่าตอบสนองไวมากนะครับ กดยิงกดยิงนะครับนี่ เฮ้ยต้นไม้โอ้โหเรียบร้อยเลยนี่คือเดินนะครับนะ เป็นมุมกล้อง ได้ปกติเลย นี่ครับกระโดด
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวจอยสำหรับเล่นเกมนะผม Multi-Platform Game Controller นะครับยี่ห้อ GameSir รุ่น G4 Pro นั่นเองนะครับก่อนที่จะไปดูรูปร่างหน้าตากันจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูฟีเจอร์คร่าวๆกันก่อนเลยนะครับผมรองรับการเชื่อมต่อหลากหลายมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS Android PC Notebook เครื่อง Switch เนี่ยจอยตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ปุ่มของเขานะครับเป็นแบบแม่เหล็กเราสามารถถอดปุ่มได้นะครับผมเพื่อที่จะรองรับแพลตฟอร์มที่เราเอาไปเชื่อมต่อนั่นเองครับผมซึ่งยืดหยุ่นต่อการใช้งานมากๆเลย ต่อมานะผม gyroscope แบบ 6 แกนนะครับผมทำให้ควบคุมความแม่นยำแล้วก็เสถียรมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมรองรับ Apple Arcade และ MFI Gamer นะครับ ที่จับเป็นยางนะผมแล้วก็ปุ่มเนี่ยชุบด้วยโลหะนะครับช่วยเพิ่มความทนทานของปุ่มแล้วก็ช่วยให้ทนต่อเหงื่อและการกัดกร่อนได้ดีนะครับผมทำให้ปุ่มเนี่ยมันทนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูรูปร่างหน้าตากันจริงๆด้วยเนาะตัวมอเตอร์แบบสมมาตรนะผมการสั่นสะเทือนที่เหมาะสมสำหรับสถานการณ์ที่เหมาะสมนั่นเองนะครับผมได้ลองเล่นเกมดูแล้วนะครับมันจะแบบสั่นสะเทือน ความรู้สึกในการสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะสั่นสะเทือนได้ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมมันจะแบ่งสั่นสะเทือนเบาสั่นสะเทือนหนักสั่นสะเทือนซ้ายสั่นสะเทือนขวาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับถือว่าสั่นสะเทือนได้อารมณ์สุดๆกันเลยนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม Turbo Key นะครับแล้วก็เป็นปุ่ม screenshot นะครับผมเอาไว้แคปภาพเวลาแบบเราได้ช็อตที่มันแบบสำคัญอะไรอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็แบตเตอรี่นะครับผม 800 แอมป์ใช้งานได้อย่างยาวนานเลยนะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูรูปร่างหน้าตากันจริงๆกันเลยครับ
เอาละครับเราก็มาดูรูปร่างหน้าตากันจริงๆกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูฟีเจอร์ที่หน้ากล่องกันเลยดีกว่าว่าหน้ากล่องมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ นี่อันนี้ก็บอกว่ามี gyroscope 6 แกนนะครับผมแล้วก็ปุ่มเนี่ยนะครับสามารถถอดสลับกันได้นะผมให้มันเหมาะกับแพลตฟอร์มที่เราเล่นนะครับผมเช่น เอาไว้ใช้กับคอมพิวเตอร์กับเอาไว้ใช้กับมือถือเนี่ยแต่ละปุ่มเนี่ยมันอาจจะควบคุมได้ไม่เหมือนกันแล้วก็ถอดสลับเปลี่ยนได้นะครับการรับประกัน1 ปีเต็มเลยนะครับ ตัวจอยตัวนี้นะครับผมสามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธสัญญาณ 2.4G นะครับเป็น จอยแบบไร้สายผมส่วนนี้ก็เป็นรุ่นของผม G4 Pro นะครับรองรับทั้ง Android iOS Switch แล้วก็ PC ครับ Multi Platform Controller เลยนะครับแล้วก็ นี่ครับ ก็จะมีบอกว่ามอเตอร์เนี่ยสั่นสะเทือนแบบสมจริงมากๆเลยผมลองเล่นแล้วนะครับสะเทือนได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็มีปุ่ม Turbo Key มีปุ่ม Screenshot นะครับผมเป็นคีย์ลัดเวลาเราเล่นเกมมือถือเนี่ยกดปุ๊บมันจะแคปหน้าจอให้เราเลยก็สะดวกสบายมากๆเลยเวลาเราได้ช็อตสำคัญเนี่ยนะครับแล้วก็ แบตเตอรี่นะครับผม800 แอมป์เลยนะครับสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ โอเคคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนในกล่องนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาแถมอะไรมาให้บ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นคู่มือบอกนะผมว่าแต่ละปุ่มเนี่ยคืออะไรนะครับผมการใช้งานยังไงสามารถดูตามนี้ได้เลยนะครับนี่เป็นภาษาอังกฤษเนาะ สามารถไปใน Google ได้เลยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นใบขอบคุณนะครับใบขอบคุณเราสามารถอันนี้สามารถไปวางแก้วน้ำได้เลยนะผมว่านะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นใบ QC นะครับผมว่าจอยตัวนี้ผ่านการตรวจก่อนลงขายแล้วนะครับ ส่วนอันนี้นะก็จะเป็นโลโก้ Gamesir นะครับประมาณนี้ทีนี้เรามาดูหน้าตาของจอยกันเลยนะครับนี่เป็นครับสวยงามมากๆครับปุ่มเนี่ยบอกเลยว่าอัดมาแน่นนะช่วยให้เราเล่นเกมได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับผมปุ่มมันค่อนข้างครอบคลุมเลยนะครับ ในส่วนของปุ่มตรงนี้นะครับจับถนัดนิ้วมากครับผมแล้วก็แบบมันติดนิ้วมากมันเป็นยางนะครับผมแล้วก็การขยับไปขยับมาเนี่ย ดูมั่นคงแข็งแรงนะครับแต่ละปุ่มเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ของมันนะครับยังไงเดี๋ยวเปิดในคู่มืออีกทีมันก็จะมีบอกนะครับส่วนอันนี้ครับก็จะเป็นไฟบอกสถานะ ของแบตของจอยตัวนี้นะครับถ้าเราอยากจะใส่มือถือแล้วก็นี่ครับดันมันขึ้นมาปุ๊บนี่แล้วก็ ยกมันขึ้นมาแล้วก็หนีบกับมือถือแบบนี้นะครับตรงนี้ก็เวลายกระวังหน่อยเดี๋ยวมันจะหักนะครับมันเป็นพลาสติกเนาะแล้วก็มียางกันลื่นตรงนี้นิดหน่อยนะครับนี่ตรงนี้จุดตรงนี้นะครับ อันนี้ครับก็เป็นปุ่ม screenshot ตัวนี้เป็นปุ่ม Turbo Mode นะครับ นี่อันนี้คือด้านหน้านะครับมาดูด้านข้างกันบ้างนะนี่ด้านข้าง ครับตัวนี้จะเป็นยางนะผมจับกระชับมือมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นที่ชาร์จ USB Type C ส่วนอันนี้นะครับก็จะชุบโลหะนะครับผมก็ช่วยให้ มันแข็งแรงคงทนนะครับผมไม่สึกหรอนง่ายเวลาโดนเหงื่ออะไรเงี้ยนะครับผมปุ่มไม่ค่อยลอกอะไรประมาณนี้ นะครับทีนี้ถ้าเราอยากจะเชื่อมต่อผ่านคอมพิวเตอร์นะครับเราก็นี่ครับดึงอันนี้ออกมามันจะเป็นสัญญาณ 2.4 นะครับดึงออกมาปุ๊บเอาไปเสียบแล้วก็กด X กับปุ่ม Home ตรงเนี้ยนะครับมันก็จอยมันจะสั่นตรึดหนึ่งทีนะครับแล้วมันก็จะเชื่อมต่อเลยเชื่อมต่อง่ายมากผมจะเล่นให้ดูด้วย นะครับ นี่อ่ะโอเค ปุ๊บประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบกันให้ดูนะครับผมส่วนด้านใต้เนี่ยมันก็จะบอกนะผมว่าถ้าเราเชื่อมต่อผ่าน Android ไฟจะเป็นสีน้ำเงินเชื่อมต่อผ่านในสัญญาณ 2.4 เนี่ยจะเป็นสีเขียวผ่าน iOS จะเป็นสีชมพูถ้าผ่าน Switch จะเป็นสีแดงนะครับนี่ การเปิดใช้งานก็จะบอกไว้แล้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลองทดสอบการใช้งานกันจริงๆกันเลยครับในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับเราก็กดนี่ครับกดปุ่ม Home แล้วก็กดตัว A นะครับปุ๊บ ค้างไว้แบบนี้ นี่มันก็จะกระพริบตัวนี้จะเป็นรุ่น G4 นะครับกดนี่ครับ ตกลง G4 G4 นะครับเอาใหม่นะ โอเคครับเชื่อมต่อแล้วเห็นไหมจากไฟกระพริบสีน้ำเงินเมื่อกี้มันก็จะ ค้างไว้แบบนี้นะครับผมจะลอง เล่นเกมยิงซอมบี้ดูนะครับเชื่อมต่อง่ายมากๆเลย เราก็ไปปรับตั้งค่าปุ่มตามที่เราต้องการเลยแต่นี่ผมปรับเป็น auto ไว้นะครับนี่ การขยับนะครับตอบสนองไวนะผมนี่ครับซ้ายซ้ายซ้ายเห็นไหมครับ คือเล่นได้เลยแหละนะครับเล่นได้เลย ดูนะครับ เดี๋ยวผมเล่นอันนี้เสร็จผมจะไปเล่นที่โน้ตบุ๊กให้ดูกันต่อนะผมว่าเชื่อมต่อยังไงนะครับผมจะไปเล่นเกม GTA ให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมโอ๊ย นี่ครับ เนี่ย อันนี้ผมตั้งยิง auto ไว้นะครับ นี่ ไปครับ นะครับสะดวกสบายได้ feeling เหมือนเล่นเกม เพย์เลยนะครับ ไปไงวะรอเพื่อนเปิดนะครับ นี่ของ drop ของ drop โอเคตายยังวะ เอ้ย บินบินบินเอาจะบังจะบัง นี่ครับเห็นไหมครับ ประมาณนี้แล้วกันนะผมผม ลืมกดให้ดูนะผมเช่น เวลาเราได้ช็อตสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับนี่มันก็จะมีปุ่ม screenshot นะครับกดปุ๊บ นี่ครับมันก็จะแคปหน้าจอให้เราอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับ นี่ โอเค ผมรู้สึกว่าเกมนี้ยังไม่ได้ตั้งค่าปุ่มเวลาเล็งนะครับผมเพราะว่าผมดันขึ้น เนี่ยเป้ามันลงผมดันลงเป้ามันขึ้นมันก็เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับ โอเค บอกว่าให้กด missile นะครับผมดูครับผมจะใช้ item บุ้ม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 เห็นไหมครับนี่กดปุ่มยิง missile นะครับ แหลกเลยโอ้โห missile ไป missile ฟุ่ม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 นี่เป็นไงครับผม ประมาณนี้แล้วกันก่อนที่เราจะไปทดสอบการเล่นเกมในคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการ delay ดีกว่าว่ามันจะ delay หรือเปล่าแล้วผมการตอบสนองของปุ่มจะเป็นยังไงเนาะโอเคครับผมจะลองกดซูมดูนะครับ ผมก็ คิดว่ามัน ไม่ค่อย delay นะผมค่อนข้างมาตรฐานเลยนะครับถือว่าตอบสนองไวมากนะครับ กดยิงกดยิงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันโอเคครับทีนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบการเล่นเกมบน คอมพิวเตอร์กันเลยครับทีนี้เราก็มาเล่นกับตัวคอมพิวเตอร์กันเลยนะครับผมการเชื่อมต่อผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมี2แบบนะครับผมแบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะเชื่อมต่อด้วยสัญญาณ 2.4G ในกรณีที่คอมพิวเตอร์ของเพื่อนเนี่ยไม่มีบลูทูธนะครับแต่ถ้าเพื่อนจะเอาไปเชื่อมต่อผ่านโน้ตบุ๊กเนี่ยในโน้ตบุ๊กมันก็จะมีบลูทูธนะครับโอเคผมจะมาสอนการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธกันเลยนะผมแล้วก็กดตรงนี้นะครับผมมุมขวาล่างนะ แล้วเลือก connect นะผมตรงนี้นะมันจะมีคำว่า connect นะครับตรงนี้ connect ทีนี้เรากดตรงนี้นะครับผม Find Other Type เนี่ยครับข้างล่างตรงนี้นะครับกดเข้าไป แล้วก็กดเปิดบลูทูธตรงนี้นะครับกดเปิดบลูทูธนี่มันจะเป็นสีเขียวแล้วก็กดตรงนี้นะครับผม add Bluetooth หรือ device อื่นๆนะเราก็เลือกกดบลูทูธตรงนี้นะครับพอกดปุ๊บเรามัน search สักครู่หนึ่งนะครับมันก็จะเห็นจอยนะครับผม ตอนนี้มันไม่เห็นแล้วนะครับสงสัยมันจะปิดเครื่องอัตโนมัติเพื่อประหยัดแบตนะครับก็กดตัว A กับปุ่ม Home ค้างไว้นะครับ นี่ครับ สัญญาณมันก็จะกระพริบนะครับทีนี้มันก็จะเห็นชื่อแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมครับ เกม G4 กดเข้าไปกด Connect พอ Connect เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นสีน้ำเงินค้างไว้นะครับ โอเคเห็นไหมตอนนี้เราเชื่อมต่อ ผ่านบลูทูธกับโน้ตบุ๊กเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วนะทีนี้ ถ้าผมแนะนำนะผมถ้าจะเชื่อมต่อผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยผมแนะนำให้เชื่อมต่อผ่านสัญญาณ 2.4G ดีกว่ามันจะเสถียรกว่านะครับแล้วก็ตอบสนองไวกว่านั่นเองนะครับ วิธีก็คือเหมือนเราเสียบใช้งานแฟลชไดรฟ์เลยนะครับเรายกนี้ออกมานะครับแล้วดึง นี้ออกมาครับผมแล้วก็เสียบที่ช่อง USB ได้เลยนะครับ เสียบที่ช่อง USB นะ ผมเสียบก่อน ปึ๊บ พอเสียบที่ช่อง USB เสร็จแล้วใช่ไหมครับ นี่ เรากดปุ่มตัวนี้นะครับกดปุ่ม Home แล้วก็กดปุ่ม X นะครับจากสีน้ำเงินมันจะกลายเป็นสีเขียวนะครับ แล้วจอมันจะสั่นหนึ่งทีนะ เดี๋ยวดูนะครับ ปล่อยระวังอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นสีเขียวเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับขณะที่เชื่อมต่อมันจะดังมันจะสั่นครับ นะครับผมการสั่นเนี่ยบอกเลยว่าสั่นได้ค่อนข้างดีได้ feeling มากนะครับผมพอเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บมันก็จะมีนี่ครับ interface ต่างๆขึ้นมาว่าเราได้เชื่อมต่อจอยนะโหมด gaming ใน Windows ก็จะ detect ขึ้นมานะผมแต่เราไม่ได้ใช้เราก็ปิดไป นะครับทีนี้ผมจะลองเล่นเกม GTA V Roleplay ผ่านจอยนี้ให้ดูนะครับแต่ปุ่มมันยังผมยังกดไม่ค่อยเข้าใจหรอกแต่จะลอง เล่นให้ดูเป็นแนวทางว่ามันเล่นได้การเชื่อมต่อยังไงประมาณนี้นะกันแล้วส่วนการตั้งค่าต่างๆเพื่อนๆก็ลองไปตั้งค่ากันดูนะครับตอนนี้นะครับเราก็เชื่อมต่อผ่านสัญญาณ 2.4G เรียบร้อยแล้วนะครับเราเข้าเกม GTA V แล้วนะครับลองเล่นดูนะครับนี่ครับขับรถนะ นี่ครับจอยมันก็จะสั่นด้วยนะครับนี่ครับเห็นไหม เป็นไงบ้างครับ ครับปรับมุมกล้องนะครับ นี่ เวลารถมันแบบ กระโดดหรือว่าเวลาเบรกเนี่ยครับจอยก็จะสั่นนะครับเวลาเลี้ยวอะไรเงี้ยครับ บางทีเวลาเลี้ยวค่อยๆมันก็จะสั่นค่อยๆนะครับผมเวลารถตกหลุมหรือว่ารถมันชนเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดการสั่นตึกๆๆเลยนะครับนี่ครับเบรก นี่ครับ ประมาณนี้นะครับทีนี้ผมจะลองให้ดูอัตราการตอบสนองนะครับ เดี๋ยวผมไปข้างหน้าก่อน นี่ครับอันนี้ผมจะลองกดเบรกหรือว่าถอยหลังนะให้เพื่อนดูไฟตรงนี้นะครับ นะครับ ตอบสนองไวมากๆเลยนะ ผมเปลี่ยนมุมกล้องก่อนจะได้เห็นรถชัดๆนะครับนี่ นะครับนี่เล่นผ่านจอยนะครับ ไปครับ ได้ฟีลลิ่งสุดๆกันไปเลย แต่ปุ่มเนี่ยเพื่อนก็ต้องไปปรับให้มันละเอียดอีกทีนะครับผมนี่ผมปรับคร่าวๆนะครับ นี่ ต้นไม้โอ้โหเรียบร้อยเลย ชนต้นไม้ผมรถยิ่งหายากๆอยู่นะผมในเกม GTA V Roleplay นะครับนี่ครับแบตมันก็ลดเหลือประมาณ2ขีดแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับจอยตัวนี้ผมคิดว่าจอยจะค่อนข้างคุ้มเลยนะครับผม ต่อได้ทั้งคอมต่อได้ทั้งโน้ตบุ๊กต่อได้ทั้งเครื่องสวิตช์นะครับ มือถือก็ต่อได้แล้วก็เชื่อมต่อ ได้ง่ายๆเลยนะครับครอบคลุมทุกการใช้งานนะถือว่าเป็นจอยที่ค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับผมประกัน1ปีเต็ม เสียเปลี่ยนตัวใหม่ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบผมอยากสั่งซื้อนะสามารถดูที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมมี ลิงก์สั่งซื้อนะครับผมราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,800 บาทเท่านั้นเองถือว่าเป็นจอยที่ค่อนข้างคุ้มนะครับกับราคาประมาณนี้ นะไปหาซื้อกันได้เลยนะครับโอเคครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ ผมขอไปเล่นเกม GTA V ก่อนครับกำลังขับรถสนุกๆเลยนะครับ ผมลงรถให้ดูก่อนดีกว่าผมลงรถ นี่ครับ ไปครับ นี่คือเดินนะครับนะ เป็นมุมกล้อง ได้ปกติเลย นี่ครับกระโดด นะครับเล่นผ่านจอจริงๆนะครับนี่แคปภาพ โอเคครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ